เอาบาดนี่พี่น้อง <laughs> ใกล้สิฮอดปีใหม่ละพามาอัปเดตเบิ่งบ้านอีกเด้อบาดนี่เด้อเพิ่นยังยังเก็บรายละเอียดจ้ะ ยังเก็บรายละเอียดหม่องช่องจั่งซี้เพิ่นสิเพิ่นสิยิงอิหยังโฟมหรือหยังซี้ล่ะก็จั่งสิเก็บทาสีจ้ะ อันนี้เพิ่นรองพื้นสีไว้ซื่อๆแต่ว่าทางในหม่องนี้น่าสิเป็นสีจริงแล้วจ้ะเนี่ย เนี่ย นี่ <laughs> ช่างเพิ่นก็เฮ็ด นี่ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่จ้ะ ทางในทางในนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่สี เรียบร้อยแล้วกระเบื้อง กระเบื้องกระปูเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่กระเบื้องเห็นบ่จ้ะพี่น้อง กระเบื้องกระปูเรียบร้อยเบิดแล้ว ประตูก็ใส่แล้วจ้ะ นี่ ประตูห้องนอนนี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ นี่จักหน่อยเพิ่นก็ทำความสะอาดให้แล้วจ้ะ นี่ อันนี้ห้องโถงนะจ๊ะเนาะ พามาเบิ่งห้องโถงนี่ นี่เพิ่นใส่ประตูใส่หยังเรียบร้อยแล้ว นี่ ประตูทางนี้แวกมาทางนี้ก็เป็นประตูนอกออกไปนี่ ใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ แต่ว่าตู้เตอร์อีหยังกันยังพี่น้องบัดนี้สรุปแล้วก็สิเฮ็ดพื้นทางนี้ต่อได้ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ด อันนี้สิทุบออกเบิดจ้ะ นี่สิทุบออกเบิดเฮ็ดใหม่เบิดจ้ะ ยาวแล้วบัดนี้บ่แล้วปีใหม่บ่แล้วจ้ะ <laughs> ต่ออีกจ้ะนี่พูนห้องโถงเรียบร้อยแล้วพุ่น นี่ นี่เพิ่นใช้ประตูออกมานี่เบิ่งตู้ตู้เพิ่นก็สิค่อยเลื่อนค่อยยกให้เรื่อยดอกจ้ะ นี่ มานี่อวยมานี่ ห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้วห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ทั้งสิ่งทั้งเพิ่นเข้าไปปูสิ่งเพิ่น เพิ่นเข้าไปปูสิ่งในครัวให้อยู่เพิ่นเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นพี่น้องสร้างเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่ อัน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วทั้งนี้เรียบร้อยแล้ว นะจ๊ะ <laughs> อัปเดตให้เบิ่งจ้ะ อืมนี่ ห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้วห้องนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ ใส่ประตูใส่หยังเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ อันนั้นสาดสาดเล็กน้อยปูนอนเล่น เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วอู้สร้างเพิ่นก็ฟ้าวนำสร้างปูกระเบื้อง ตัวนี้แล้วแล้ว ตัวนี้ห้องนี้เรียบร้อยแล้วห้องน้ำนี่ น้ำบ้านคอยใส่น้ำประปาน้ำประปานั่นได้จะได้มันสิเป็น น้ำประปาวัดหนองเพราะเป็นประปาใต้ดิน นี่จ้ะนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำตัวนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ เรียบร้อยแล้วปิดฝากบอกฝากบัว น้ำอุ่นเครื่องน้ำอุ่นของอันเก่าของข่อยละใส่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ฮะ นี่นะจ๊ะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ห้องที่สอง ห้องที่สองเพิ่นกำลังเฮ็ดให้จ้ะ นี่นี่ห้องน้ำห้องที่สองบ่ทันแล้ว นี่ ภาพจะเบิ่งจ้ะพี่น้อง ห้องนี้บ่เปิดดอกเพราะว่ามันคากับวงกบตัวนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหลังบ้านจ้ะ ตีมึงเฮ็ดอิหยัง
สร้างบ่ได้ผิดสัญญาเด้อปีใหม่นะบ้านแล้วเบิดอยู่
แต่เพิ่นเฮ็ด
แต่ว่ามาเพิ่มเติมมานี่จะเป็นหลักไอ้
เพิ่นสร้างยานสร้างยานว่า
แล้วก็ท่านปีใหม่
นี่จ้ะข้างหลัง ข้างหลังสีบ่ทันท่าจ้ะที่จะ
โอ้ยท่ามือเดียว
ร่องพื้นไว้ ให้เพิ่นเบิ่งเขาบ่ฟ้าวดอกสร้างเพิ่น สร้างเพิ่นอัน
สร้างข้าวอยู่สร้างสร้างแต่บ่มี
สร้างฟ้าวย่านจากเมียบ้าน แท่งน้ำก็ใส่ได้แล้วใส่ได้แล้วจ้ะ ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้ถือฝนถือหยังได้อยู่แม่นบ่
ฝนอยู่ใส่สิมาถือคนล่ะ
บ่หมายถึงฝนตกมันต้องสาดเด้
เอาสาดไปเป็นยังครับมันมีหมวกของมันอยู่
ติบ่เป็นหยังแม่นบ่
อ๋อครับผม
ถ้าเฮ็ดห่านน้อยก็ได้ว่าติ
เฮ็ดห้ามไว้ก็ได้เฮ็ดเพียงห้ามหมอลำนี่ก็ได้
ปลั๊ก ปลั๊กไฟก็สิ
เดี๋ยวเอผมใส่เป็นตัวกันน้ำไหมครับ
ปลั๊กไฟเนี่ยเนาะ
นะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวกันน้ำ
มันสาด เออมันสาดมันสาดอยู่เด้ นี่แหละจ้ะพี่น้อง